กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่กับช่อง IP 1250 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางเพจ Z4 มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีกิจกรรมใหม่อะไรเข้ามาไปครับนี่ครับเป็นกิจกรรมใหม่คูณสนั่นมันข้ามปีนะผมมีทั้งหมด 5 วันนะทุกคนก็วันที่ 29 ธันวา 30 ธันวา 31 ธันวา แล้วก็ 1 มกรา 2 มกราคมครับผมก็ มีคูณเซนด้วยนะครับผม แปลกตาเหมือนกันนะ มีคูณเซนทั้งหมด 2 วันนะผมแต่ เป็นอย่างละ 1 ชั่วโมงนะผมก็ เวลาจะไม่ตรงกันนะทุกคนก็อย่าสับสนกันนะผมวันที่ 30 ธันวาเนี่ยจะเป็นคูณเซน1ทุ่มถึง2ทุ่มนะผมก็ จะสับสนกันเด้อแล้วก็วันที่ 1 มกราคมจะเป็นคูณเซน1ชั่วโมงเหมือนกัน ก็เป็นเวลา2ทุ่มถึง3ทุ่ม นะครับก็พยายามอย่าสับสนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียโอกาสไปนะผมนานๆทีจะมีคูณเซนนะครับผม ก็ แล้วก็มาดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วกันนะครับผมวันที่ 29 ธันวานะครับผมเป็นวันแรกนะครับผมมีคูณ EXP 50% เวลาตั้งแต่ 3 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นมีทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะครับผมต่อมาก็เป็น SP Boost นะครับผมเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับผมแล้วก็เป็น ขุดคูณ 2 เวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับผมอันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมส่วนวันที่ 2 วันที่ 30 ธันวา เป็น EXP คูณ 50% 3 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะผม แล้วก็มีคูณเซนนะผมคูณเซน1ทุ่มถึง2ทุ่มแล้วก็ ขุดคูณ2เป็นเวลา4ทุ่มถึง5ทุ่มนะผมก็1ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็ต่อวันต่อมาก็คือวันที่31ธันวานะครับผมเป็นคูณ EXP 50% เวลาตั้งแต่3โมงเย็น ถึง6โมงเย็น แล้วก็มี SP Boost เวลา2ทุ่มถึง3ทุ่ม แต่วันนี้มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือขุดคูณ2ครับ ก็คือขุดคูณ2เนี่ยจะเป็นเวลา4ทุ่มถึงตี 2ก็มีเวลาทั้งหมด4ชั่วโมง 4ชั่วโมงเลยถือว่าพิเศษพอสมควรนะครับผมกับการขุดคูณ2 <laughs> แล้วก็เริ่มวันที่1มกราคม EXP คูณ 50% 3โมงเย็นถึง6โมงเย็นครับผมแล้วก็คูณเซนอันนี้ก็เป็นคูณเซนอีกแล้วนะคูณเซน2ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับผม แล้วก็มีขุดคูณ2เวลา3ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม แล้วก็2มกราคม EXP คูณ 50% 3โมงเย็นถึง6โมงเย็นครับผม แล้วก็ SP Boost เวลา2ทุ่มถึง3ทุ่ม แล้วก็เป็น ขุดคูณ2 3ทุ่มถึง4ทุ่มครับก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับรายละเอียดของการคูณสนั่นมันข้ามปีถือว่า เอาเรื่องเหมือนกันนะมีคูณเซนเข้ามาเนี่ยถือว่าแปลกตาพอสมควรจากที่แบบว่าเอาออกไปแล้วนะ ก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ